ลูกชายอยากไปไหนพ่อก็ต้องพาไปนะครับ วันปิดเทอมของเขาเขาอยากจะไปเที่ยวสวนสัตว์ วันนี้ก็เลยจัดไปที่สวนสัตว์จังหวัดขอนแก่นนะครับโอ้สวนสัตว์จังหวัดขอนแก่นเป็นอะไรที่ใหญ่มากๆนะครับ เนื้อที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย ไร่นะครับผม แล้วเราก็เดินทางมาถึงจนได้นะครับ ลูกชายผมชอบมากเลยครับเขาดูสัตว์ทั้งวันทั้งคืนนะครับเขาอยากจะมาดูหมูด้วงนะครับผมแล้วเราก็มาขึ้นรถกันนะครับผมซื้อตั๋วขึ้นรถเสร็จเราก็เดินทางได้นะครับผมก่อนเดินทางนั้นเราก็กินข้าวอะไรเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ลูกชายก็เตรียมโทรศัพท์มาด้วยหนึ่งเครื่องนะครับนี่ไปกันเลยมากับครอบครัวของแม่ป้านะครับพี่สาวเมียนั่นเองนะครับผมและเราก็มาถึงเอ่อสวนสัตว์นะครับมาถึงด่านแรกก็เป็นนกนะตัวนี้หมีหมีหมานะครับตัวนี้เขาเรียกว่าหมีหมานะครับหน้าตาก็จะเหมือนหมานิดนึงนะครับผมนี่ไม่รู้เป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับเออผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละหมีหมานะครับคนก็มาดูเยอะแยะแล้วก็มีหมีควายครับผมตัวนี้ก็จะเป็นหมีควายลูกชายผมก็อัดวิดีโอคลิปไว้นะครับลูกชายผมเขาเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมนี่ตัวนี้หมีควายนะครับเอ้ยเดี๋ยวดูไปดูมานี่เหมือนเมียผมมากเลยนะครับตัวนี้นะโอ้ยมันแยกกันบ่ออกนะจักเมียจักหมีละบัดที่เนี่ยห้วยแต่บอกไว้ก่อนนะครับช่วงนี้เป็นอากาศร้อนนะครับผมควรที่จะพกพัดลมตัวเล็กๆไปด้วยนะครับนี่ลูกชายผมก็เห็นนกเห็นอะไรนะนกกาบบัวนะครับผมตอนแรกนึกว่าเป็นนกกระยางบ้านเฮานี่แหละครับผมโอ้ยมันคือนกกระยางบ้านเฮาอีหลีนะครับผมโอ้โหนี่ครับผมหมีควายโอ้ยเมียตัวเองไม่ใช่โอ้ไม่ใช่และแล้วนะครับรถไม่มารับเราก็ต้องไปเปลี่ยนรถนะครับไปเช่ารถกอล์ฟมาใหม่นะครับผมเพราะว่ารถกว่าจะมารับมันนานนะครับเราก็เลยเปลี่ยนรถนะครับไปเช่ามาใหม่แล้วก็ออกเดินทางได้เหมือนเดิมนะครับผมนี่มีโชเฟอร์ขับครับผมโชเฟอร์ออฟนะครับเขาชอบขับรถนะครับเขาขับให้แม่ป้าผมขึ้นตลอดเลยและเราก็มาถึงจุดนี้นะครับผมสัตว์อะไรเอ่ยตัวนี้อุ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะปัมเปอร์ตัวนี้ลูกตัวอะไรนะจำชื่อไม่ได้โอ้
ครับ
จำ
อะไรครับ
จำชื่อไม่ได้เลยอ่ะ
จำชื่อไม่ได้
โอเคตัวนี้ตัวกินมดนะครับตัวนี้เป็นตัวกินมดตอนแรกนึกว่าส่วนใหญ่ๆเป็นหัวนะครับแต่เนี่ยที่ไหนได้นะครับหัวมันก็คือหางนะครับนี่มันจะกินได้แค่มดนะครับนี่โอ้ยตัว แปลกมากเลยครับนี่หัวโอ้โหเหมือนสัตว์ประหลาดเลยนะครับผมแล้วตัวนี้ครับผมตัวแรดใหญ่เลยครับโอ้ยนี่นะครับเหมือนแม่ป้ามากเลยตัวนี้นะครับผมอุ้ยผมนึกว่าแม่ป้าของผมนะครับนี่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 อุ้ยตัวอะไรเหมือนแม่ป้าของตัวเองเลยนะครับแรดนี่ไงโอ้ยตัวนี่ตัวแม่นี่นี่ตัวแม่นะครับโอ้ยนี่เอ้ยตัวนี้สิงโตตัวเมียนะครับผมแล้วก็เจอเสือโคร่งนะครับผมว้าวโอ้ยลูกชายผมนี่ตื่นเต้นอยากกระโดดเข้าไปในถ้ำเสือเลยนะครับโอ้ยบอกว่าอย่านะลูกถ้าเข้าไปนี่ไม่รอดออกมานะครับลูกนะโอ้ชี้โมชี้เบชี้ไปทั่วหมดเลยครับไม่อยากจะกลับบ้านด้วยซ้ำนะครับลูกชายผมนี่ไม่พออีแขครับผมก็ก็ได้นะครับอีแขชาละวันบ้านเรานี่แหละครับผมนอนอยู่ตามพื้นที่ต่างๆนะครับลูกชายผมบอกอ้าวพ่อมันไม่ขยับอีแขปลอมหรือเปล่ามันอีแขจริงลูกแต่มันร้อนมันนอนเล่นอย่างนั้นแหละครับอ่อนแอแร่เลยโอ้แล้วก็มาถึงกวางนะครับผมตัวนี้เป็นกวางน่ารักนะครับผมเป็นกวางตัวเมียเนาะผมกับลูกก็ให้อาหารผมกลัวมันโดดขึ้นมากระโดดถีบผมนะครับผมก็ป้อนมันทีละตัวทีละตัวนะครับผมโอ้ยบ้อมาบ้อมาบ้อไปบ้อมาแล้วก็น้ำลายไหล อยากจะกินกับกวางนะครับเป็นกล้วยนะครับผมและแล้วเราก็เที่ยวสำเร็จนะครับผมนี่จะเป็นด่านสุดท้ายนะครับนี่คือด่านสุดท้ายแล้วของพวกเรานะครับโอ้ยบอกเลยว่าร้อนมากนะครับทั้งร้อนทั้งสนุกนะครับลูกชายผมก็ชอบไม่อยากจะกลับบ้านกันเลยทีเดียวผมบอกว่ามารอบนี้รอบเดียวแล้วก็รอบสุดท้ายนะลูกต่อไปไม่พามาอีกแล้วนะเหนื่อยโอ้โหดูครับนี่ให้ยี่สิบบาทนะครับผมเพราะว่าผมก็เก็บตังค์ไว้กินข้าวเหมือนกันนะครับก็ขี้เหนียวเหมือนกันนะเออคนก็มาเที่ยวเยอะแยะ
ขับรถไปกลับสามร้อยกว่าโลครับผมเพื่อพาลูกกับเมียและครอบครัว มาดู หมูด้วงนะครับผมเห็นป่ะสองตัวหน่อยๆร้อยอองลองอยู่นั่นน่ะ
ฮิปโปแค่พี่น้องเอ
ฮิปโปแคะโอ้้ยนั่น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 เห็นป่ะเห็นป่ะมันบ่ขึ้นไม่เบิ่งจ้อยป๊าดห่อนก็ห่อนเงี้ยแตกส่วนๆเลยว่ะที่นี่
ย
สุดยอดเลยเพื่อลูกอ่าเพื่อลูกเราทำได้ครับลูก
เพื่อลูกทำได้ ลูกชายคนเดียวทำได้ค่ะ
ปิดเทอมนะครับ พาลูกมาเที่ยวนะครับผม โอ้โหสะใจยังลูก
หายใจแล้วครับ
ชอบไหม
ชอบมากเลย
อ๋อขอบคุณพ่อกับแม่ยัง
ขอบคุณครับ
มาจุ๊บก่อน มาเลย นี่จุ๊บ
ไม่จุบแม่
<laughs> เช็ดปากเลย <laughs>
เหงื่อแตกนี่
อ๋อเหรอ เหนื่อย